เข้ามาแล้วครับพี่น้องด้านนี้เป็นห้างสยามพารากอนนะครับป๊าดดีครับคนหลั่งไหลมาเที่ยวห้างสยามพารากอนโอ้โห เยอะจริงๆครับทุกคนนี่ครับ นี่ครับ ว้าวนี่ครับ มาเที่ยวเมืองไทยนะครับพี่น้องนี่ครับ ด้านนี้ครับเป็น ซุ้มเนาะนี่ครับเป็นซุ้มของคาเทียครับสวยงามครับเป็นสีเหลืองทองอย่างงดงามครับ โอ้โหนี่ครับ แต่ด้านหน้าห้างนี่เยอะจริงๆครับทุกคน เดี๋ยวคลิปนี้กาจะขอพาทุกคนมาเที่ยวด้านหน้าห้างสยามพารากอนนะครับ ด้านนี้ก็เป็นต้นคริสต์มาสครับสูงสูงของคาเทียนะครับ เป็นช่วงค่ำเนาะพี่น้องนี่ครับ แดดร่มลมตกครับนี่ครับ นี่ด้านนี้เต็มเต็มด้านนี้ ป้าดเพิ่นก็มาชมดอกกุหลาบครับพี่น้องนี่ครับ วันนี้เยอะจริงๆนะครับนี่ครับ สยามพารากอนครับโอ้โห ด้านพื้นเป็นสยามเซ็นเตอร์ครับนี่ครับพี่น้องมองนี่ครับ มองนี่เป็นโรสมองนี่เป็นกุหลาบครับ งามเด้นะพี่น้องนี่ครับเป็นดอกกุหลาบครับ นี่ตอนนี้ก็มีชาวต่างชาติมาชมดอกกุหลาบมาหาถ่ายรูปนะครับทุกคนนี่ครับ ว้าว มีดอกสีขาวดอกสีชมพูครับ โอ้โหคนเยอะจริงๆวันนี้นี่ครับ ด้านนี้กับชาวต่างชาติเนาะนี่ครับพี่น้อง ป๊าดมาเที่ยวเมืองไทยช่วงปลายปี ปาติโท มาแล้วก็ขอพามาเที่ยวชมนะครับทุกคนนี่ครับ สวยๆนี่ครับ คนเยอะจริงๆวันนี้ <laughs> เพิ่นก็มาหาถ่ายรูปเนาะ <laughs> ด้านนี้ก็เข้าห้างสยามเซ็นเตอร์ด้านนี้ สยามเซ็นเตอร์คนก็หลายครับ โอ้โหภาพยามเย็น ถ้าเพื่อมาเมืองไทยเนาะก็ต้องมาเที่ยวที่ห้างสยามพารากอนครับ ถ้าใครไม่มาตรงนี้ก็ถือว่ายังมาไม่ถึงเมืองไทยนะครับทุกคนนี่ครับ ห้างสยามพารากอนนะครับ มารอบก่อน บอกนั้นเรียกว่าไอคอนสยามเนาะ <laughs> แต่นี่คือสยามพารากอนนะครับ โอ้ สวยงามสวยงามครับพี่น้องนี่ครับ ปั๊บเนาะ โอเคขอเข้ามาชมด้านในแป๊บครับว่าจะเป็นอย่างไร ด้านในของห้างสยามพารากอน ด้านนี้เป็นทางเข้านะครับทุกคนนะครับ แอร์เย็นเจี๊ยบครับโอ้โห เข้ามาแล้วคนเยอะจริงๆด้านหน้าก็เป็นต้นคริสต์มาสนะครับทุกคนนะครับ ของคาเทียครับนี่ครับไฮโซลูลาครับนี่ครับ เป็นต้นคริสต์มาสที่สวยงามเก๋ไก๋ไม่เหมือนใครครับ โอ้โหวันนี้ ด้านในคนเยอะจริงๆ ป๊าดนี่ครับ สยามพารากอนคนกระหลายเนาะ ไอคอนคนกระหลายหลายสู้บอนครับพี่น้องนี่ครับ เต็มครับหลั่งไหลมาเที่ยวเมืองไทยนะครับ โอ้โห ตอนนี้คนกลับมาเที่ยวเมืองไทยแล้ว33 ล้านคนเนาะ สวยงามสวยงามไฮโซหรูหราเก๋ไก๋ ด้านนี้ก็เป็นชั้นใต้ดินเป็นชั้น G ชั้น G ก็เป็นร้านอาหารครับพี่น้องครับ ชั้น G เป็นร้านอาหารนะครับชั้น G แต่ก็ไม่ขอพาไปทุกชั้นนะครับ ถ้าเพื่อวางก็ต้องขอเล่นเซิร์นขอเซิร์นเพื่อมา เที่ยวชมด้วยตนเองด้านนี้เป็นกุชชี่ด้านนี้ ดิออชาแนลครับ เป็นพวกสินค้าแบรนด์เนมเนาะ หอมหอมครับพี่น้อง อันนี้เป็นชิเชโด ชิเชโดพวก น้ำหอมพวกเครื่องสำอางครับหลุยส์วิตตองด้านนี้หลุยส์วิตตอง มีเสื้อผ้ามีกระเป๋าครับ สินค้าแบรนด์เนมครับ นี่ <laughs> มีรถรับส่งเนาะ <laughs> เป็นรถไฟฟ้าครับ <laughs> เป็นรถกอล์ฟเนาะก็ขายรถกอล์ฟนะครับ โอ้โหเฮงขำเพื่อนเฮงมาพี่น้องเอ้ยนี่ครับยิ่งค่ำยิ่งมานะครับ นี่ครับ งามเด้ครับต้นคริสต์มาสของสยามพารากอน ต้องคิดก่อนพูดนะครับ เดี๋ยวหลง ด้านนี้เป็นทางออกเป็นด้านนอกครับพี่น้องนี่ครับป๊าดออกมาแล้วคนก็เต็มพี่น้องนี่ครับ โอ้โหมาถ่ายรูปกับต้นคริสต์มาสนะครับทุกคนนี่ครับ โอ้โหด้านนี้เป็นต้นคริสต์มาสนะครับทุกคนนี่ครับ สวยสวยนี่ครับ คนมาหาถ่ายรูปกับต้นคริสต์มาสนี่ครับ ด้านนี้ก็เป็น อุโมงค์เนาะนะครับขายอุโมงค์นะครับ ของคาเทียเป็นสีเหลืองทองพื้นสีแดงครับ น่ามาหาถ่ายรูปมากครับทุกคนนี่ครับงามบองามบอนี่ครับ แต่ถ้าค่ำกว่านี้ ก็จะเปิดไฟครับ แล้วก็จะกลายเป็นสีเหลืองทองครับ โอ้โห สวยจริงๆภาพยามเย็นนะครับทุกคนนะครับ มาดเนาะนี่ครับ ด้านเทิงก็เป็น BTS นะครับ ลงไปพ้นเท้าย้างตรงไปก็จะไปที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับ ไปห้างเซ็นทรัลเวิลด์ ตรงไปนะครับ ด้านนี้ก็เป็นม่องมารอรถแท็กซี่เนาะนี่ครับ มารอแท็กซี่ครับเต็มครับ มาต่อแถวรอแท็กซี่ นี่ครับพี่น้องมุมนี้ครับสวยงามครับโอ้โหนี่ครับ มุมนี้สวยจริงๆครับด้านขวามือก็เป็นน้ำตกครับนี่ครับพี่น้อง น่ามาหาถ่ายรูปมากนะครับทุกคน ถ้าช่วงเข้าดาวเนาะพี่น้องวันเข้าดาวมุงนี้เต็มแน่นอนครับ คนก็จะแห่มาเที่ยวครับด้านสยามพารากอนนะครับ รับรองว่าเต็มคาราเบลล้นหลามอย่างแน่นอน นี่ครับ <laughs> มาหาถ่ายรูปมาถ่ายคลิปครับ มาแล้วก็ไม่รู้ว่าจะบรรยายแบบใดครับพี่น้องนี่ครับ ก็มีแต่ความสุขนะครับ บรรยายไม่ถูกเลยครับนี่ครับ ถ้าเผื่อว่างก็ต้องขอเชิญเด้อครับขอเชิญเธอมาเที่ยวชมด้วยตัวเองนะครับ ขอเชิญเธอมาเที่ยวห้างสยามพารากอนครับ นี่ครับพี่น้อง ยิ่งค่ำยิ่งสวยงามแต่ไฟกระพริบเนาะ วันนี้ก็ใช้กล้องเล็กเด้อครับใช้กล้อง Insta 360 เกรด 4นะครับ ในการถ่ายทำครับ ว้าวครับพี่น้อง ด้านนี้ก็ยังเต็มนะครับป้าดีครับ ด้านนี้ก็ยังเยอะครับนี่ครับ มีทั้งคนไทยทั้งชาวต่างชาตินะครับทุกคน นี่ครับมาถ่ายรูปกับดอกกุหลาบนี่ด้านนี้ก็เป็นฝรั่ง คิดว่าเป็นยูทูบเบอร์อย่างแน่นอนครับ <laughs> ช่องอะไรเอ่ยแบบนี้ใช่แน่นอนครับ <laughs> เป็นยูทูบเบอร์นะครับ <laughs> โอ้โห สวยงามซะเหลือเกิน ดอกกุหลาบโรส วันนี้ท้องฟ้าเมฆเป็นสีขาวสวยสวยครับทุกคนนี่ครับ โอเคเนาะคลิปนี้ก็ต้องขอขอบเจอเด้อที่เข้ามาครับส้มครับ ถ้าเพื่อสอบเจอสอบใจก็ต้องขอฝากไลค์ฝากแชร์ครับเพื่อเป็นแห่งเจอแห่งใจ ในการไปหาถ่ายคลิปเนาะคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ โอเคนะครับต่อไปต้องขอตัวนะครับวันนี้จะขอตัวกลับบ้านนะครับ เราไปที่ BTS ดีกว่าแล้วก็จะได้กลับบ้านครับ เพลงคำเพลงมาเนาะสุมเจ้าเนาะมาเที่ยวแต่เมืองไทยเนาะ แบบนี้ข้างบ้านสะอื้นอย่างแน่นอนครับ มาเที่ยวแต่เมืองไทยไม่ไปข้างบ้านเสียเลยครับ โอเคนะครับโอเคนะครับ ต่อไปขอตัวก่อนเด้อ จะไปที่ BTS นะครับบัดนี้ เจอกันคลิปหน้านะครับทุกคนสำบายดีเด้อสวัสดี นะครับ บ๊ายบาย ขอตัวเข้าไปที่ BTS ก่อนนะครับ ด้านนี้ก็เป็นทางเข้า BTS นะครับทุกคนนะครับด้านนี้ เป็นร้านเทอร์เทิล ด้านนี้เป็นทางขึ้นนะครับ โอเคนะครับทุกคน เดี๋ยวพูดต่อไปเดี๋ยวคลิปจะยาวเนาะ บ่าวนัทขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับ บ๊ายบาย นี่คือห้างสยามพารากอนนะครับทุกคน